สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ปันสุขชาแนลนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับผ้าไหมสวยๆ by ครูเอ็มนะคะ วันนี้ครูเอ็มก็มีงาน ผ้าไหมจากอำเภอชุมพลบุรีมาฝากเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ฝนตกเพิ่งหยุดเองค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย รอบก่อนขอบคุณมากๆนะคะ เอ็มส่งงานแล้ว มาดูผืนแรก ผืนที่หนึ่งผ้าไหมมันมีสามตะกอค่ะพี่ๆค่ะ เชิงล่างเป็นใบสีนะคะพี่ๆขางานออกโทนชมพูม่วงอ่ะเดี๋ยวเรียนก่อนนะคะว่าผืนจริงสีจะไม่ไม่จี๊ดขนาดนี้เพราะว่าเอ็มใช้ไฟวันนี้ สีจริงจะค้ำกว่านี้นิดนึงแต่คุณภาพคือสวยผืนนี้ สามตะกอนะคะพี่ๆขา เป็นลายที่ประยุกต์เข้ากันนะคะตอนนี้เป็นนาคบันไดนาค พี่สาวเขาเรียกบันไดนาคแล้วก็มีตรงนี้เป็นโฮนะคะแซมด้วยโฮตรงนี้ เชิงล่างเป็นใบสีค่ะ บางทีต้องยอมใจคนที่เขาคิดค้นลายเนาะเอ็มว่า คือคิดได้ยังไงแล้วก็สวยมากๆสีเสมอนะคะพี่ขากว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรค่ะ ถ้าท่านใดชอบอยากดูภาพนิ่งไม่ต้องดูภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งเดี๋ยวเอ็มจะถ่ายแนบกับตัวแบบนี้ให้ชม นะคะประมาณนี้นะคะ เนื้อเนียนละเอียดมากค่ะผืนนี้ไหมบ้านเนื้อเนียนนะคะ ไม่ใช่ไหมเส้นใหญ่ไหมเปลือกตัวนี้เป็นไหมเนื้อเนียนถ้าใครชอบเนียนๆสวยๆแบบนี้ก็สอบถามได้ เชิงล่างเป็น ใบสีแล้วก็มีเชิงเทียนอยู่ตรงนี้นะคะ โทนงานสีชมพูม่วงค่ะโอ้ยดูดูอย่างเงี้ยเป็นชมพูจริงๆผืนที่หนึ่งนะคะพี่ๆค่ะ ไหมบ้านผืนนี้ถ้าใครชอบใครถูกใจใครอยากรับเอาไป ชมผืนนี้นะคะราคาก็ยังให้คงเดิมค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะพี่ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ <laughs> สวยมาก ผืนที่หนึ่งนะคะ แนะ ชอบบ้างไหมเอ่ยผืนที่สองค่ะ งานเชิงบนเชิงล่างนะคะพี่ๆขาเชิงบนเชิงล่างค่ะ ลายประยุกต์นะคะ เดี๋ยวน้องจะใส่ให้ชมวันนี้ ตั้งกล้องไม่ได้ใจ <laughs> แต่ก็ยังอยากมาไลฟ์อยู่ เห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะ ตรงกลางตัวนี้เป็นสีขาว ออกโทนงาช้างนิดนึงนะคะ แล้วก็มีดอกสีเหลืองเล็กๆ อยู่ตรงนี้ มัดดอกเล็กๆ เชิงล่างเป็นอย่างนี้นะคะ เชิงบนเชิงล่างเหมือนกัน เล่นสีนิดนึงค่ะ ใส่แล้วสวยนะแบบนี้ ตัดผ้าถุง จะไม่ตัดหรือว่าเป็นจะมัดจะอะไรก็สวย กว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรนะคะ ไหมบ้านเหมือนกันค่ะ ราคาเดียวกันไปเลยค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ปลายทางบวกห้าสิบ บาทนะคะ สวยน้ำหนักดีนะ ผ้าเซตนี้ ผืนที่สองนะคะ รีบค่ะ <laughs> เดี๋ยวหมดก็บอกว่าครูเอ็มเอามาน้อยจังเลย มันมีอย่างละผืนพี่ๆค่ะ งานไม่เยอะของเอ็ม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ มีมาให้ชมเรื่อยๆพี่ๆค่ะ พี่ๆร้อยดาวค่ะ แต่ตัวนี้เรียนว่าเป็นเครืออันปมแล้วก็เป็นไหมเส้นใหญ่นะคะ ร้อยดาว ร้อยดาว ม่วงร้อยดาวค่ะแบบนี้นะคะ งานใกล้ๆ มีขี้ไหมเล็กน้อยค่ะ ใครที่ชอบงานไหมบ้านไหมเส้นใหญ่ก็ทักได้ค่ะ งานสวยๆค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พี่ๆค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท มาเลย รีบๆเลย <laughs> ท่านใดสนใจสอบถามได้นะคะ ผืนที่สามค่ะ ลายร้อยดาว เป็นสีม่วง สีโทนม่วง อุ้ยขออภัยนะคะ เมื่อกี้ต้องพูดผิดแน่นอน อ่า เป็นเครือสมอนะคะ เอ็มบอกว่าเป็นเครืออันปมขออภัยด้วยค่ะ เครือสมอลายร้อยดาวค่ะ ผืนที่สามนะคะ เสียงเบาไปไม่เอ่ยวันนี้ วันนี้ไม่ค่อยมีเสียง ใช้เสียงเยอะมากค่ะช่วงนี้ ยังคิดถึงเหมือนเดิม ก็มาหาเหมือนเดิมค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเอ็มเปิดงานถูกให้ เปิดงานถูก เปิดงานถูกให้ ผืนนี้เป็นเครืออันปมนะคะ ผืนที่สี่ค่ะ พี่ๆขา ผืนที่สี่ เดี๋ยวเอ็มให้ดูใกล้ๆ สวยไปอีกแบบนะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มีขี้ไหมนิดนึงนะคะ มีขี้ไหมเยอะกว่าผืนนั้น งาน ประมาณนี้เดี๋ยวน้องจะใส่ให้นะคะ ยังไม่อาบน้ำยา โทนม่วงนะคะพี่ๆค่ะ พอเล่นกับไฟนิดนึงก็เอาเลย กลายเป็นสีอะไรไม่รู้โทนม่วงนะคะ โทนม่วงค่ะ ผืนที่สี่นะคะ มันมีผืนที่สี่ เชิงล่างเป็นดอกกระเจียวนะคะ ไหมเส้นใหญ่แต่น้ำหนักดีนะคะพี่ๆค่ะ น้ำหนักดี งานทอมือกี่ทอมือนะคะ ไหมบ้านสาวมือ ผืนนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับผืนที่สี่นะคะ มันมีผืนที่สี่ค่ะ แคปภาพสอบถามได้เลย ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สอง ห้า สาม เก้า ค่ะ มาดูผืนที่ห้ากันเลย ดูสักหน่อย อ้าว ไหมบ้านเส้นใหญ่มากๆ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆค่ะ เครือสมอนะคะ ผืนที่ห้านะคะ อุ้ย เป็นแบบนี้นะคะ เป็นตารางเล็กๆ ตัวนี้คุณยายบอกว่ามันเป็นลายแมงมุม แมงมุมขยุ้มหัวใจ ใครรับผืนที่ห้า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ขนาดเกินมาตรฐาน จะเป็นสีชมพูนะคะ โอ้ย ขอโทษค่ะ ดู ดูเส้นไหมพี่พี่ค่ะ เอ็มยังไม่ตัดยังไม่เย็บเลย มาแบบสดๆ เส้นขนาดนี้เลยค่ะ เครือสมอนะคะ เจือยเป็นแบบนี้ มี อ่า เป็นสีชมพูแล้วก็สีแดง ตัว ตัวพื้น อ่า ท้องผ้าก็จะเป็นสีโทนม่วงค่ะ เส้นใหญ่นะ ใครชอบเส้นใหญ่ถึงเอาไปได้นะคะพี่ๆค่ะ บางคนชอบงานแบบเนื้อละเอียดกริบอย่างเงี้ย ก็ ก็จะไม่ชอบงานสไตล์เส้นใหญ่ แต่ถ้าพี่ๆยังชอบงานอาร์ตอาร์ตงานเส้นใหญ่อย่างเงี้ย งานแบบนี้สวยนาน แม่ค้าก็ชอบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มาตามได้เลยผืนที่ห้านะคะ เดี๋ยวดูอีกสักผืนไหม อ่ะ ปิดท้ายด้วยลายน้ำไหลผืนที่หกค่ะ ยังไม่มีเจ้าของค่ะ โทนชมพูค่ะพี่พี่ขา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ <laughs> สนใจสอบถามแม่ค้าได้นะคะ พี่ๆลายน้ำไหลนะ ผืนนี้เอ็มว่างานสวยนะ พี่ๆดู เสน่ห์ของลายน้ำไหลใส่แล้วไม่เบื่อจ้า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เจือยก็สวยนะคะ มีหลายลายเลยดู ใครชอบแบบสดใสสดใสนิดนึงก็รับผืนนี้ไปได้ ใส่ฝั่งนี้เป็นชมพู ใส่ฝั่งนี้ก็เป็นโทนคลาสสิก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ผืนที่หกนะคะ เป็นลายน้ำไหล วันนี้ยกมาให้หกผืนนะคะ พี่ๆขา ถ้าท่านใดสนใจยังสอบถามเบอร์เดิมนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สอง ห้า สาม เก้า อ่า สอบถามรายละเอียดและภาพนิ่งได้ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ